วันนี้นะคะมิ้นจะพาทุกคนไปทดลองขับเจ้า Mercedes-Benz C Coupe ของมิ้นคันนี้นะคะ ซึ่งเป็นรุ่น ซี สองห้าศูนย์ Coupe นะคะ ที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุด ถ้าใครติดตามเพจของเราหรือว่าเอ่อ YouTube ของรถมือสองคนเชียงใหม่จะเห็นว่าคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ แล้วก็เราได้มีการถ่ายรีวิวรอบคันไปแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็มีครึ้มอกครึ้มใจนะคะ มีอารมณ์ค่ะ อยากที่จะไปลองทดลองขับเจ้า สองร้อยสี่ แรงม้านะคะ อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งรถคันนี้นะคะ บอกก่อนว่ามีระบบการขับขี่แบบสามโหมดด้วยกันก็คือ S M และก็ E นะคะ ไม่ได้แปลว่าธุรกิจนะขนาดเล็กนะ แต่ว่ามันจะมีนี่ค่ะ S M แล้วก็ E นะคะ โหมดการขับขี่นะคะ M ก็คือ Manual ค่ะ S ก็คือแบบ Sport ค่ะเนาะ แล้วก็ E ก็คือเหมือน Eco ธรรมดานะคะเนาะ ปกติทั่วไปเมื่อเราสตาร์ทรถขึ้นมา มันก็จะเป็นประมาณ E ใช่ปะ แต่ถ้าเราใช้โหมด M นะคะ มันก็จะขึ้นว่าตัว M ซึ่งเราสามารถปรับ Paddle Shift ตรงนี้ได้ Paddle Shift จะอยู่หลังพวงมาลัยนะคะ ซึ่งปรับบวกขึ้นลงได้นะคะ ตรงนี้เนาะคะ แล้วก็ถ้าเป็น S นะคะ ก็สามารถปรับได้เช่นกัน แต่ว่าเวลาขับเราต้องกดเอานะคะเนาะ นี่ มิ้นจะทดลองขับในโหมด E ก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้เนาะเราก็อยู่ที่หน้าร้านของเรานะคะ เดี๋ยวจะลองก่อนเลยนะคะ นี่เวลาดึงนะคะ เกียร์ไปที่ E มันก็จะมีรูปตัว P ขึ้นมานะคะ อ่า เราจะทดลองขับนะคะ แล้วก็ขออนุญาตก่อนเปิด ก่อนไปขออนุญาต เอ่อ เปิด audio นิดนึง นี่เราปิด เอ่อ เราเปิดปิดบลูทูธไว้ ขออนุญาตปรับนะคะ ให้เป็น radio อยากฟังเสียงวิทยุ เสียงแตก อ๋อ ขึ้นไม่ดี เฮ้ย เพลงไม่เหมาะกับเราอ่ะ อืม อ่า เวลา อ่า สาธุ ขออนุญาตเปลี่ยนคลื่นค่ะ ดอกจัน เก้า สี่ ห้า อืม เวลาที่จะปรับคลื่นกดนี่เลยนะ แล้วกดเลขคลื่น ได้ ลำโพงฮามาน ได้อยู่นะ อ่า เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ค่ะ ปลดก่อน ล็อกรถนะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองขับขึ้นสะพานวงแหวนรอบสามแล้วก็กลับมาที่เรานะคะ แต่กล้องถึงขั้นกลับจับแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ ยึดไว้ก่อนนะคะ อ่า รถมาไม่เป็นไรค่ะ อืม <laughs> นี่โหมด E ออกตัวค่อนข้างที่จะนุ่มนวลนะคะเนาะ เออ ก็ใช้ได้อยู่นะ มิ้นรู้สึกว่าการเหยียบนะคะเนาะ เบื้องต้นนะคะ ก็แรงมาแบบว่าทันอกทันใจ เพราะว่าปกติก็ขับพวกเบนซ์ บี เอ็ม อยู่แล้วนะคะ <laughs> ทำไมดูขิงจังเลยนะคะ <laughs> ก็ที่บ้านขายไงคะ นึกออกปะ คนบ้าอะไรแม่งจะเปลี่ยนรถทุกวัน เป็นไปไม่ได้นะคะเนาะ ก็ที่ร้านนะคะ รถมือสองคนเชียงใหม่ค่ะเนาะ เราขับทุกวันนะคะ เพื่อจะทดลองว่ามันดีหรือยังก่อนที่เราจะส่งมอบลูกค้าคนถัดไปนะคะ คันนี้ขับโอเคอะนะคะ ถึงแม้พื้นจะไม่โอเคนะคะ พื้นแบบไม่โอเคเลย อย่างกับแซนด์วิชนะคะ ปะถนนอยู่นั่นนะคะเนาะ นี่ เออ รู้ละ เดี๋ยวเราไป ซื้อแซนด์วิชให้แม่ <laughs> พูดถึงแซนด์วิชก็นึกถึงแซนด์วิชพอดีนะคะ แม่ใช้ เมื่อกี้แม่โทรมาเลยซื้อแซนด์วิช เออ นี่คือโหมด E ก็ขับสบายๆสนุกๆนะคะเนาะ เอาจริงๆได้นะ เออ ขับได้อยู่โอเคอะค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นสะพาน ตีโค้งสักหน่อยนะคะ นี่ สวิตช์ไฟเลี้ยวก็กดตรงนี้เลยนะ เงียบอ๋อ นี่ค่ะ เราจะเปลี่ยนโหมดนะคะ จากโหมด E เป็น S ค่ะ โอ้ รอบขึ้น รอบขึ้นเลย รอบ รอบตรงเนี้ยนะคะเนาะ รอบรถนะคะเนี่ย มันก็จะขึ้นมา เข็มมันจะตีขึ้นเลย เราก็จะรู้สึกเลยว่ารถเนี่ยมีแรงฉุดที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ สำหรับใครที่ชอบความแบบขับแบบทันอกทันใจนะ มิ้นบอกเลย อันเนี้ยเอาอยู่ นี่นะคะ ก็เปิดไฟเป็นแบบออโต้ไว้ เดี๋ยวเราจะลองมุดอุโมงค์สักหน่อย ไฟเราจะออกไหม เออ มีนี่ไม่เห็นมันวันนี้เราขับในกลางวันนะเนาะ
มันสว่างเกินไป
มันสว่างเกินไป เออ แต่มินชอบตรงนี้นะ panoramic sunroof เนี่ย เห็นปะทุกคน มันยาวไปถึงด้านหลังเลย วันนี้แดดไม่ได้แบบฟาดมากนะคะ เราก็สามารถขับแบบเปิด เปิด เปิดแค่นี้นะ ไม่ได้เปิดเอาอากาศนะคะ บอกก่อน ถ้าขับ รถเบนซ์แล้วมาเปิดเอาอากาศนี่คือตลกนะคะ มัน มันไม่โอเคนะคะ แต่ว่าแบบแค่เอาแสงอะไรเงี้ยมีส่วนมินก็ว่าค่อนข้างที่จะโอเค เฮ้ย มัน มันแบบ มันพุ่งว่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนโหมดก่อน ก่อนที่ตากล้องจะตากหงายลงไปนะคะ นี่ M นะคะ นี่ ดู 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 ดูเลขเกียร์ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่นะคะ มันปรับตามรอบเครื่องนะคะ อ่า ตอนนี้เวลา สิบห้าจุดหนึ่งหก นะคะ อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้า องศาเซลเซียส อากาศดีค่ะ เนาะ ร้อนดีจริงๆนะคะ <laughs> นี่สับเกียร์ลงนะคะ นี่นะคะ นี่เราเหยียบเบรกเลยนะข้างหน้านะคะ เขาตัดเรามา เราก็เหยียบปุ๊บ มันก็ไม่แบบเขาเรียกว่าเวลาจังหวะการเบรกของรถนะคะ ไม่แบบหัวทิ่มหัวตำอ่ะ อ่า หัวแบบแบบแบบไปตั้งหน้านะคะ คำเมืองเนาะแบบไม่แบบไม่หัวทิ่ม คำเมืองเรียกว่าอะไรอ่ะแบบตากหงายดี คือบางทีมันก็จะตากหงายนะคะ คือคือแบบอย่างเงี้ย นี่คืออาการของความตากหงายนะคะ แต่ว่านี่คือแบบไม่หัวทิ่มหัวตาม อ่า พูดเหนือพูดไทยก็ได้ด้วย น่าจะเบรกจะอีบัดได้นะคะ อ่า เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง <laughs> ก็คือแบบเขาเบรกเขาตัดหน้าอะไรนะคะ นี่ ฉันก็จะขับโหมด M แบบคนขับเกียร์ออโต้แล้วก็มาสอบเกียร์เล่นนะคะ เหมือนว่างนะคะ ไม่ดีกว่า เปลี่ยนโหมดเป็น E ดีกว่า คือส่วนตัวมันแล้วแต่คนขับนะคะ ว่าชอบขับในโหมดไหน มิ้นท์อะขับโหมด E มันก็ได้แล้วนะคะเนาะ นี่ ปึ๊บ ไม่ได้อะแก มันโอเค นะคะ ขออนุญาตแซงนิดหนึ่งนะคะ อยากรู้ว่าเราจะแซงเป็นยังไงบ้าง อือหือ นะคะ ขออนุญาตปรับเป็นโหมด S Sport
โอ้ตาม
เรานี่ค่ะ จังหวะการแซงนะคะ เหยียบปุ๊บ ศูนย์ถึงร้อยในเวลาไม่กี่วินาทีนะคะ รอบมันขึ้นปั๊บอย่างนี้เลย โอ้ยมันเนี่ยสุดว่ะ นี่เราขับโหมดสปอร์ตนะคะ เราขับมา ร้อยสิบ นะคะ เรารู้สึกว่า อ้าว เขาบอกให้เรา เก้าสิบ เราจะต้อง เก้าสิบอะแก อ่ะ กด limit ก่อนแม่ง Cruise Control นะ เอา เก้าสิบ limit เห็นปะ พี่เขาบอกให้หนูขับแค่ เก้าสิบ เห็นไหม นี่เราก็ limit ไว้ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรนะคะ มิ้นพยายามเหยียบมันก็ไม่ขึ้น เห็นปะ เราไม่โดนจับแล้วนะคะ เนาะ เพราะเราขับที่แค่ เก้าสิบ เห็น limit control เขาไหม แต่ถ้าเราจะยกเลิกนะคะ นี่เราอาจจะขับต่ำไปนะคะ กดนี่เห็นปะ เราก็เหยียบ มันก็สามารถไปได้เลย เห็นปะ มันก็จะขึ้นมาที่ร้อยหนึ่งละ อ่ะ ร้อยก็พอเนาะ เดี๋ยวเราต้องเคารพตามกฎหมายนะคะ ยังจริงใจจริงๆนี่ขับได้ร้อยสี่สิบ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวใบสั่งไปที่บ้านนะคะ แม่ด่านะคะ <laughs> ไม่ได้ค่ะ เราต้องขับรถโดยเคารพกฎหมายนะคะ เป็นคนดีนะคะ นี่นะคะ ปรับเปลี่ยนเลนนะคะ เฮ้ยได้อ่ะ ขับโหมดสปอร์ตก็ถือว่าพุ่งนะ คล่องตัวดี เฮ้ยเอาจริงๆ ได้นะ เขาบังคับเราแปดสิบอะ ลดความเร็วอีกวะ อ่า ตัวจับความเร็วโดนทุกรอบนะคะ แม่ด่าตลอดนะคะ อยู่ที่บ้าน จดหมายส่งไปที่บ้านนะคะเนาะ อืม ลดมาละแปดสิบ เฮ้ย โอเคอ่ะ อ้าว บิ๊กซี อุโมงค์อยู่ข้างนอก อ้าว <laughs> ออกผิดช่อง เอาใหม่นะคะ ไป สู้ชีวิต ชีวิตสู้กับตลอดนะ อุโมงค์บิ๊กซีจะไปนี้ จะไปซื้อแซนด์วิชนะคะ ทึ่งนึกออกขนมแซนด์วิช แล้วก็แม่สั่งซื้อแซนด์วิชนะคะ <laughs> ออกไม่ได้ <laughs> อยู่เดินก็ได้นะคะเนาะ ออกเส้นนอกก่อนนะคะ เฮ้ย เกาะถนนว่ะ ไม่ มาร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ แล้วยังไม่รู้ตัวอีกอ่ะ เอาดิ คนนั่งจะเสียวนะ คนขับนี่คือมันมากไม่ไหวนะคะ ตากล้องรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
อ่ามาเสียวเล็กน้อยครับ
<laughs>
แต่ก็มันโอเคนะพี่มัน
มันไม่โครงใช่ไหม
ช่วงล่างมันดีอ่ะใช่
เออ พี่ว่าช่วงล่างมันโอเคนะ มันเกาะนะ อืม นะคะ นี่ จริงๆ พี่ก็รู้สึกว่ายิ่งเหยียบเร็วอ่ะ ยิ่งแบบมันไม่ไปไหนอ่ะ นึกออกปะ เรารู้สึกถึงความเกาะถนนของรถเลยนะทุกคน คือแบบปกติคือเราขับมาหลายยี่ห้อเนาะ ถ้าเป็นพวก เอ่อ เบนซ์ บี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ย ที่มันราคาสูงๆหน่อยอะ ตอนแรกๆ คือราคาสูงๆหน่อยนี่หมายความว่าตอนที่ออกมาจากศูนย์เว้ย ไม่ใช่ว่าตอนมือสองนะคะทุกคน ราคาสูงๆหน่อยอะเขาขับดี เออ คือแบบยิ่งเหยียบแรงๆ หรือว่าเหยียบให้มันความเร็วขึ้นสูงๆนะคะ พวงมาลัยจะหนักขึ้นจนมือเรารู้สึกว่ามันหนักนะคะ แล้วก็เราจะรู้สึกว่ารถนะมันลู่กับถนนถนน เหมือนหลักการการออกแบบรถมาตามหลัก แอโรไดนามิก ของเขาว่ามันแบบ มันลู่ลมอ่ะ มันไม่ต้านเลยอ่ะ เออ มันขับดื้อนะ เฮ้ยมันได้จริงๆ นี่ เราจะ U-turn นะคะ จริงๆก็อยากจะลอง U แบบไม่เบรกแต่ว่ารถเยอะนะคะ อันตรายไม่หาทำ
เอ๊ะยังไงก่อนอยู่แบบไม่เบรก
<laughs> ฟิวอ่ะมันขี่รถ
เอ้า
มันขี่รถถีบอ่ะฟิวอ่ะ
ข้างหน้าตำรวจของเขา
<laughs> บ๊ายบาย เจอกันที่สอนอเลยนะ <laughs> โลกอ่ะ นี่โอ้ยอันนี้คือตอนก่อนเนี่ยคิดว่าคนขับเก่าเนี่ยคงจะแบบ คนแก่หรือเปล่าทำไม กระจกยาวขนาดนี้
กระจกยาว
เออ ส่วนตัวไม่ต้องก็ได้นะคะ เมื่อกี้แบบเราไปเทสลาแล้วมันเล็กกว่านี้ นี่
เออไม่ใช่มันไม่ใช่กระจกอันนั้นน่ะ
กระจกมันอยู่ข้างหลัง มันเป็นกระจกที่เขามาใส่เกาะเฉยๆ
ครอบ
ใช่ เออ
เพิ่มทัศนวิสัยในการมองกระจกหลัง
เออ นี่นี่ขับรถสปอร์ตหรือรถปาเจโร่ก่อน <laughs> งงงงนิดนึง แต่ว่าถามว่าทัศนวิสัยเป็นยังไงบ้าง ก็ feel แบบซีดานอะเนาะรถเก๋งซีดานที่เป็นสปอร์ตนะคะ รู้สึกว่าความเกาะถนนนี่มีค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ขับสบาย อืม ถ้าแบบว่าไม่มีลูกเต้าลูกน้อยๆอ่ะ คือคือได้เลยนะแบบขับ feel แบบสปายสปายสปอร์ตสองคนอย่างเงี้ยไปกับแฟนอย่างเงี้ยกา อันนี้คือได้จริงๆมันดื้อเนี่ย panoramic เนี่ยขับไปเที่ยวแบบเที่ยวที่ไม่ลำบากอ่ะนึกออกปะ เออแบบไปเที่ยวแบบชิลๆอ่ะ อันเนี้ยคือคือได้ ได้ feel จริงๆ แล้วก็คือบอกก็คือไม่แก่ คือดูไม่แก่แล้วดูแบบโอเคอะนะ ส่วนตัวรู้สึกว่าใช่ ได้เลย ได้ อันนี้คือได้ อืม เออว่ะ คันนี้คือปังว่ะ จริงๆ คือสวยปัง เออ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ แวะซื้อขนมแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวจะเอ่อ กลับไปที่ร้านนะ เดี๋ยวขอสรุปราคาก่อนสำหรับคันนี้นะคะ จะใช้ชีวิตแบบไหนก็สามารถไปได้หมดยกเว้นพาตัวเองไปลำบากนะคะ บอกเลย มันเป็นรถสปอร์ตนะคูเป้นะคะ เหมาะสำหรับการใช้ชีวิตในเมืองขับต่างจังหวัดอะไรแบบนี้นะคะเนาะเว้น ย้ำย้ำนะ ไม่พาไปขึ้นดอยหรือพาไปลำบากนะคะ เพราะทางที่ลำบากจริงๆ อาจจะไม่เหมาะกับรถประเภทนี้นะคะ เพราะมันไม่ใช่ crossover เนาะเป็นรถสไตล์ซีดานนะคะ คันนี้นะคะเหลือแค่เพียงนี่ค่ะหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะคะ อย่างที่บอก ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเอาตีง่ายๆ สองหมื่น นะคะ ตัวนี้นะคะ อยากเป็นเจ้าของเบนซ์สักคันหนึ่งสักคันในชีวิตนะคะ ฉันจะต้องได้ขับเบนซ์ค่ะ เอามาลองคันนี้ค่ะบอกเลย ชีวิต สองร้อยสี่ แรงม้าที่เราสัมผัสได้นะคะเนาะแล้วก็ความปลอดภัยที่มากับเบนซ์นะคะแอร์แบ็กชั่งตามน้ำหนักคนนั่ง อันนี้นี่คือคุณค่าที่คุณคู่ควรนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับมิ้นท์นะคะ หรือว่า add Line หามิ้นท์ค่ะ at sign K H O N C M นะคะ ตอนนี้ขออนุญาตไปซื้อของก่อนนะคะ บ๊ายบาย